การคุยที่เหนือชั้นและไม่เป็นของตาย สำหรับแฟนเก่าครับ ครูคมจะเอาเรื่องนี้มาแชร์สามข้อ เพราะงั้นเนี่ยคำพูดอะไรบ้างที่พูดแล้วเขาปลดบล็อก จริงๆมันมีห้าอย่างนะครับเวเวลาที่ คุยเนี่ยถ้าคุณพลาดอีกฝ่ายจะยังคงมีอีโก้และมันยังอยากเอาชนะคุณอยู่มันพยายามเงียบมันพยายามบล็อกครับ แต่ถ้าคุณใช้วิธีการคุย สามในห้านี้หนึ่งครับถ้าคุณยังมีการคุยกันอยู่บ้างนะครับนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆครับ ประโยคที่ควรจะคุยมากที่สุดคือการขอบคุณนะที่คุณเคยเป็นส่วนหนึ่ง ในชีวิตของฉันนะครับเคยเคยเป็นส่วนหนึ่งในในประสบการณ์ที่ให้ฉันเติบโตมากขึ้น คำพูดลักษณะนี้ไม่ได้บ่งบอกว่าปิดโอกาสไม่ให้กลับมาและไม่ได้บ่งบอกว่าคาดหวังให้คุณกลับมา ซึ่งคำพูดลักษณะนี้มันทำให้อีกฝ่ายลดอีโก้ลงมาเพราะมันคาดเดาไม่ได้ว่าเอ้ยมันยังรอเราเราอยู่หรือเปล่าเฮ้ยหรือว่ามันจะเดินหน้าต่อไปวะเฮ้ยหรือว่ามันมีคนใหม่วะ สิ่งนี้ทำให้สมอง reptilian brain ของอีกฝ่าย คาดเดาไม่ได้ครับจำไว้นะครับอะไรก็ตามแต่ที่คาดเดาไม่ได้สมองจะสนใจแต่ถ้าอะไรก็ตามแต่ที่คาดเดาได้และรู้ว่ามันเป็นอย่างไรมันจะไม่สนใจครับ มันเหมือนกับการดูหนังครับถ้าดูแล้วมันยังไม่จบมันยังคาราคาซังเอออยากดูให้จบแต่ถ้าดูจบแล้วแล้วก็ดูซ้ำกันหลายๆรอบมันจะไม่อยากดู คำพูดที่หนึ่งคือการบอกว่าเออขอบคุณมากเลยที่คุณเคยเป็นส่วนหนึ่ง คำพูดลักษณะนี้เหมือนจะ move on นะ แล้วก็เหมือนกับว่าเอ้ยไม่ได้รอนะ แต่ก็เดาไม่ได้ว่ามีคนใหม่แล้วหรือยังครับเดาไม่ได้ว่าชีวิตตอนนี้มันดีขึ้นถึงไหนแต่ฟังประโยคนี้แล้วรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นเขาจะรู้สึกว่าคุณดีขึ้นครับ สองครับคือการอวยพรก็ขอให้โชคดีนะครับเออก็ อืมนั่นแหละขอให้โชคดีนะครับขอเออทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ ประโยคนี้ไม่ได้บอกว่า อยากกลับไป และไม่ได้บอกว่าเราตัดใจ และไม่ได้บอกว่ามีคนใหม่ ในขณะเดียวกันอวยพรสิ่งนี้มันทำให้ reptilian brain ของอีกฝ่ายรู้สึกเป็นมิตรมากขึ้น และคาดเดาไม่ได้ว่าเอ้ย ตกลงแล้วจะยังทะเลาะต่อดีหรือเปล่าเพราะมันอวยพรฉันมา ในขณะเดียวกันก็ต้องเฟซ question ด้วยว่าเอาเขามีคนใหม่หรือยัง หรือว่ายังไม่มีแต่ทำไมมันพูดเหมือนกับชีวิตของมันดีขึ้นมันดีขึ้นเพราะอะไรมันทำให้คนพยายามหาคำตอบ สามครับคือการยินดีด้วยไม่ว่าเขามันจะบอกว่าเนี่ยมันทำอะไรก็ตามแต่มันจะก้าวหน้าไปทางไหนยินดีด้วยนะนะครับเออยินดีด้วย ประโยคนี้ไม่ได้บอกว่าตัดใจแล้วหรือมีคนใหม่ หรือชีวิตของเราเป็นยังไงครับแต่อีกฝ่ายฟังแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าวิธีการคิดของเราก้าวหน้ามากขึ้นเขารู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันดีขึ้นระดับไหนระดับไหนแต่ว่ารู้สึกว่ามันดีขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ reptilian brain ของอีกฝ่ายปลดอีโก้หรือวางอาวุธลงทั้งหมด เพราะงั้นเนี่ยไอสิ่งที่เคยโพสต์ประจานโพสต์ด่าต่างๆพวกนี้ ความรู้สึกหรือความขุ่นมัวของจิตใจจะลดลงครับ ทุกอย่าง จะลดลงทั้งหมดไอ้สิ่งที่เป็นลบๆและมันจะเพิ่มความเป็นบวกในสมองของอีกฝ่ายมากขึ้น สิ่งนี้มันจะเป็นห้าประโยคครับ ที่ทำให้เราเนี่ยไม่เป็นรองครับ และทำให้อีกฝ่าย ลดอีโก้ครับ เรื่องนี้ก็จะอยู่ในคอร์สส่วนหนึ่งนะครับของคอร์สในราคาหลายพันนะครับเรื่องนี้ มีใครอยากได้ไหมใครอยากได้เอาครูคมให้ทั้งหมดเลยห้าประโยค พิมพ์รหัสแฟนเก่าแล้วตามด้วยหมายเลขสองครับคุณจะได้ห้าประโยคที่ทำให้แฟนเก่าอยากปลดบล็อกมากที่สุดอยากเข้ามาดูคุณมากที่สุดอยากมาส่องคุณมากที่สุดอยากมาติดตามมากที่สุด